โบ๊กเกี้ย หวานเย็นโบราณสไตล์จีนไหหลำ ใช้เรียกเส้นแป้งสีขาวอวบ มีลักษณะคล้ายลอดช่องหรือเกี๊ยมอี โดยทำจากแป้งมันผสมแป้งข้าวเจ้า ปั้นเป็นตัวแล้วต้มจนสุก เนื้อเหนียวหนึบ เด้งสู้ฟัน พี่หมีชวนทำโบ๊กเกี้ยหมี่หวานน้ำใบเตย หวานเย็นโบราณทานแล้วสดชื่น เหมาะสำหรับอากาศร้อนแบบนี้กัน เตรียมทำเส้นโบ๊กเกี้ยกันก่อน ใส่ แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเจ้า และน้ำร้อนลงในชามผสม คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใช้มือนวดจนส่วนผสมเป็นเนื้อเนียนและไม่มีแป้งติดมือ จากนั้นปั้นแป้งให้เป็นลูกกลมๆ แล้วคลึงแป้งให้เป็นเส้น ปั้นหัวท้ายให้แหลมเตรียมไว้ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่แป้งโบ๊กเกี้ยลงต้ม ให้สังเกตว่าแป้งสุก เขาจะลอยขึ้น ก็เตรียมตักใส่แช่น้ำเชื่อมได้เลย การที่เราแช่แป้งโบ๊กเกี้ยที่ต้มสุกแล้วในน้ำเชื่อม ก็เพื่อให้แป้งไม่เปื่อยยุ่ยเวลาโดนน้ำ และช่วยให้แป้งมีรสชาติ โดยน้ำเชื่อมที่นำมาแช่จะใช้น้ำตาลทรายขาวหนึ่งส่วน ต่อน้ำเปล่าหนึ่งส่วน ต้มจนน้ำตาลละลายแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็น ก็ได้น้ำเชื่อมสำหรับแช่แป้งแล้ว เตรียมทำน้ำใบเตยกันต่อ นำหม้อขึ้นตั้งเตา ใช้ไฟกลาง เทน้ำ ต้มน้ำจนเดือด จากนั้นใส่ใบเตยลงไป เติมน้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลทรายแดง เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลละลายและงวดขึ้นเล็กน้อยก็ปิดเตา นำใบเตยออกแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็น เตรียมประกอบร่างโบ๊กเกี้ยหมี่หวานน้ำใบเตยกัน ใส่เครื่องที่เราชอบลงไป หมี่หวาน เฉาก๊วย ข้าวโพด วุ้นมะพร้าว แปะก๊วย แห้ว เก๋ากี้ รากบัว และโป๊ยเกี๊ยะเส้นหนึบของเรา ราดน้ำใบเตย ใส่น้ำแข็ง กลิ่นหอม หวานเย็นชื่นใจมาก ร้อนนี้บอกเลยพลาดไม่ได้แล้ว